อยากหุ่นดีแบบหนุ่มเคนหนุ่มกัน มันต้องมุ่งมั่น มีอะไรที่มันง่ายกว่านี้ไหมอ่ะ เฮ้ย นี่มันมาม่าเส้นหมี่หมูตุ๋นนี่ เส้นหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสชาติใหม่ ให้รสชาติเข้มถึงเครื่อง เหมือนหมูตุ๋นแท้ๆ ไขมันต่ำ ให้พลังงานเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แคลอรี่เท่านั้น แถมยังไม่ต้องเสียเวลา หาเครื่องเทศให้วุ่นวายอีกด้วย ว้าวจัดเลยดีกว่า หอมนิดผักชีหน่อย เพิ่มรสชาติอีกนิดอ๋อ แม่แค่นี้มาม่าเส้นหมี่หมูตุ๋นก็เข้มถึงเครื่องยังกับหมูตุ๋นในหม้อร้อนๆซะจริงๆ แถมกินแล้วเนี่ยไม่อ้วนอีกด้วย อร่อยและประโยชน์เต็มๆแบบนี้ใครจะอดใจไหวล่ะครับ มาม่าอร่อย